โอ้เจ้าหมูเจ้าหมูมานี่หน่อยสิเจ้าหมูฉันขออาหารหน่อย ได้เนื้อหมูแล้ว เอ้ามาแล้วเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Miniworld นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นการเล่นในแบบเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับเป็นครั้งแรกของผมและที่ได้มาเล่นแบบนี้นะก็ยังไงถ้าเกิดใครที่ชอบกับการเล่น Miniworld แบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ โอเคมาคืนแรกของเราในการเล่นเอาชีวิตรอดนะครับเราจะต้องตัดไม้กันก่อน ผมตื่นเต้นนะกับการเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยคือ ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะเอาชีวิตรอดแล้ว Miniworld นี่คือไม่เคยเล่นเลย <laughs> ไม่เคยเล่นเลยผมก็อาจจะงงๆนิดๆนะก็ถ้าเกิดเห็นผมเล่นแบบกระตุกกระตักดูแบบขัดใจอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะอันนี้ก็พอมีประสบการณ์นิดหนึ่งนะการเล่นชีวิตรอดนะส่วนใหญ่เราจะต้องตัดไม้กันก่อนนั่นเองแล้วก็เราควรจะสร้างบ้านในถ้ำจะเป็นการดีที่สุดเพื่อที่จะประหยัดทรัพยากรเนี่ยเอ้ยนี่อะไรเนี่ยมีไห <gasps> เสียงอะไรอ่ะเสียงวัว วัวมีเขา มันเป็นมิตรกับเราเปล่าแต่ว่าฉันอยากได้เนื้อนะช่วงนี้เราขาดเนื้อนะ ขออาหารหน่อย สเต็กกับหนังอ่อนเอ้ยแกะเอาไว้ทำที่นอนไง ที่ขุดพังไม่ใช่ ที่ตัดไม้พังเฮ้ยมีหมูนอนด้วย วัดมีเอาไปทำอะไรได้อะ เฮ้ยฉันขอเก็บนี่นะของนายเนี่ยเอาไปทำอะไรอ่ะสามารถเอาไปปลูกอะไรได้สินะเดี๋ยวเราจะมาคราฟของก่อนนะครับเราจะคราฟเป็นโต๊ะคราฟก่อนนะ โต๊ะคราฟก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาที่สถานที่ในการสร้างก่อนนะเราจะยังไม่นั่นเฮ้ยเขาว่ากันว่าสถานที่ในการสร้างที่เหมาะสมที่สุดคือในถ้ำและมีน้ำเพราะว่าเวลาเราหิวข้าวหรืออะไรเงี้ยเราก็มาตกปลาได้นั่นเองนะตรงนี้ก็ไม่เลวนะเฮ้ยนี่ไงถ้ำแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบสีอย่างนั้นนะมันแปลกๆเสียงอะไรขอดูลาดราวอีกสักนิดหนึ่งนะสเวนิดหนึ่งนะนี่มันบนโลกนี่มันโลกของ Miniworld สินะผมไม่รู้นะว่าจะเจอกับอะไรบ้างและก็ไม่รู้ว่ามีมอนอะไรบ้างนะ ไหนี่ไม่มีอะไรเฮ้ยตรงนี้ก็เหมาะนะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวแต่ว่าต้นไม้น้อยไปหน่อยสีก็ดูจืดๆไปว้าย มันไม่ค่อยโอเคผมว่าผมกลับไปที่เดิมเนี่ยที่เดิมน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะตั้งแต่เดินมาเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วนะอย่าบอกนะว่าจะมืดแล้วโอ้ my god เรายังไม่ทำอะไรเลย เราสร้างมาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวใกล้ๆน้ำแล้วก็ผมชอบเฮ้ยมีหมาด้วยแต่เสียดายไม่มีกระดูกอะผมว่ามันต้องให้กระดูกแน่ๆเลยเอาเป็นว่าผมเลือกตรงนี้แล้วกันนะน่าจะดีที่สุดละมันอยู่กลางป่าแล้วก็ข้างๆก็มีน้ำอะไรเงี้ยนี่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราวางโต๊ะคราฟก่อนเลยก็แล้วกันแล้วก็ชุดนี้เอามาใส่ นี่มาเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย มีคนป่าด้วยเหรอ มีคนป่าแถวนี้เหรอ อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้วเราจะไม่มีท็อตเลยอ่ะโอ้โหโคตรนานคือตอนนี้ผมลนมากเลยมันคราฟยังไงที่ขุดเนี่ย คบเพลิงมีอยู่5อันนะ บอกว่าคืนแรกของเรานี่จะอยู่ได้นานนะ ไม่ใช่คืนแรกตายนะเฮ้ยทำไมมีเสียงอะ เสียงมาจากไหนมันเสียงมาจากตัวเราเหรอ ว้าย งงไปหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะขุดลงแล้วกันนะเนื่องจากบนนี้มันสูงไปไงเอ้ยมันต่ำไปเราต้องขุดลงนะ ขุดลงสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นทางเข้านั่นเองนะจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างบ้านนั่นคือในถ้ำเพื่อประหยัดทรัพยากรในการสร้างบ้านนั่นเองในคืนแรก เนี่ยเราก็ได้ยินเสียง เสียงก็อะไรเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนอยู่ข้างบนนะ เฮ้ย ตกใจว่าไง ใช้ของนี้ในการแลกกันเหรอวันนี้ฉันไม่มีนะฉันไม่มีของเดี๋ยวเราขอสร้างแคมป์ไฟก่อนแล้วกันนี่ แล้วก็ขอประตูด้วย ปั๊บแล้วก็ตรงนี้ หวังว่าเราจะไม่โดนมอนนะใครปักท็อตให้เราอ๋อชาวบ้านเหรอปักให้เราเฮ้ยดีจังอะมีการมาปักให้เราด้วยแหมขอบคุณมากระหว่างคืนค่ำคืนนี้เราก็ห้องแล้วกันนะทำเป็นพื้นที่ในการสร้างบ้านในคืนแรกของเรา จะว่าไปไอ้ก้อนดำๆนั่นคือก้อนอะไร มันคือก้อนอะไรจิปาถะพิเศษย้อมสี เอาไว้ย้อมเป็นสีดำนั่นเองนะ ไม่ค่อยดังใจขอคาบเป็นที่ขุดแล้วกันทิ้งของยังไงเนี่ย <laughs> คิดดูว่าเล่นว่ามือใหม่แค่ไหนอะทิ้งของไม่เป็นยังดีได้เปิดคาบของเป็นเพราะว่าลองเข้ามานิดนึง survey มานิดนึงอะแต่ไม่ได้ลองกดทิ้งของ เดี๋ยวที่ผมจินตนาการไว้นะครับก็คือตรงนี้จะเป็นที่คาบของก็แล้วกันนะ เป็นห้องเล็กๆไว้ก่อน ถ้าเราเปลี่ยนพื้นเป็น cobblestone น่าจะสวยนะผมว่า มันคืออันเดียวกันป่ะโอเคมันเปลี่ยนเป็น cobblestone ส่วนด้านข้างกำแพงเนี่ยผมจะปรับเป็นให้มันเป็นลวดลายแหละผมรู้สึกว่ามันก็ดูสวยนะอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เราขาดก็คือที่นอนเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช้าเราค่อย หาที่นอนแล้วกันนะตอนนี้เราก็ทำเป็นห้องไปก่อน ห้องแบบนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องนอนผมชอบอะไรที่แบบเป็นสัดส่วนนะถ้าเกิดผมทำห้องนอนแบบวางเตียงด้านนอกมันก็ได้แหละแต่ผมไม่ค่อยชอบนะชอบให้มันดูเยอะ <laughs> เยอะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้นอนที่ก็วู้นั่นแหละ เสียงอะไร ว้าวงับงับจับเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวไปเอาโต๊ะข้าวเอ้ยมันคือตัวเลย คือมอนวะผมว่าน่าจะมอนหน้าตายอย่างนั้นขอลองสู้แล้วกันนะว่าจะ เราครับอันนี้ก่อนแล้วกันนะ โต๊ะครับโต๊ะครับครับไม่ได้โอ้ my god โอเคเราจะไปโต๊ะครับตอนนี้ไม่น่าจะมีละไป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  ฮึบฮึบฮึบ โต๊ะครับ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  Oh my god บ้านหลังแรก โอ้เพิ่งจะทำเสร็จ มันคือตัวระเบิดแล้วน่ะตัวอย่างนั้นน่ะโอเคเข้าใจแล้ว โอ้ย <laughs> บ้านเพิ่งจะทำเสร็จเอง เฮ้ยมันมีตัวใหม่มาแล้ว อย่าเพิ่งโดดมาอย่าเพิ่งโดดมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคโต๊ะครับเราวางไว้ตรงนี้ ต่อไปก็เตาเผาใช่ไหม เอาไว้เผาอะไรนะ เฮ้ย ใครเรียก มาลองสู้สักไฟหนึ่งมาสิ มา เฮ้ย เฮ้ยยะ ต่อเหมือนเก็บเวลเฮ้ย เฮ้ย โอ้สถานะเราติดไฟด้วย ตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยทำไมตัวนี้มันน่ากลัว โคตรขนลุกเลยตัวเมื่อกี้เนี่ยมันคือแมงมุมสินะกลับบ้านดีกว่ามันชักจะไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาท็อต วางไว้ข้างๆบ้านเรานะ บ้านเราจะได้สว่างเตียงนอนเรายังคราฟไม่ได้เราต้องมีขนแกะเฮ้ยนี่ไงสติ๊ก เราต้องไปตัดไม้ก่อนเพื่อจะเอาเตียงนะเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน โอ้ my god โอ้ my god ขอแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเฮ้ยโอ้ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ลืมดูเลือด ไม่ อ้าว แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เริ่มมาก็ตายแล้วเนี่ยคืนแรกเรา โอ้โหต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ได้ดูเลือด มือใหม่มีตัวระเบิดตรงนั้นด้วยถ้าจำไม่ผิดบ้านเราน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยใช่ด้วยใช่ด้วย กลับไปก่อนกลับไปเอาของก่อน เฮ้ยจะมาดิเข้าบ้านแล้ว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  เฮ้ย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 โอ้โลกใบนี้มันช่างอยู่ยากจริงๆไง อ่ะ เดี๋ยวเราคราฟเป็น เตียงนอนเราต้องคราฟเป็นสติ๊กก่อน ตอนนี้เราได้เตียงนอนแล้วนะเตียงนอนเอาไว้นอนนะอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนพื้นก่อน ขาดไม่ได้เพื่อความสวยงามเดี๋ยวพื้นด้านในเราเป็นพื้นไม้ดีกว่าด้านนอกก็เป็นพื้นหินเนี่ย ไม้แปรรูปอันนี้ได้ตั้ง20อันเอ้ยอันนี้ดีกว่าไม้สีขาวเราตัดมาเยอะนะไม่ได้ใช้ แล้วก็ประตู เดี๋ยวเฮ้ย ตกใจ โอเค นอนดีกว่า ในที่สุดก็เช้าสักที เช้าแสนสดใสที่มีมอนเต็มบ้าน <laughs> เฮ้ยนักกลัวเฮ้ยเราเปลี่ยนพื้นที่ก่อนแม่มันขาดไม่ได้นะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวอันนี้เราไว้หน้าบ้านอันนี้ผมใช้ไม่เป็นนะพอมีอาวุธไหมเราคราฟอาวุธไม่ยังไม่ได้เหรอเราจะต้องตัดไม้อะไรให้เยอะที่สุดนะเฮ้ยนี่ไงได้ละ ไป let's go เดี๋ยววันนี้เราจะไปตัดไม้ให้เยอะๆนะ มาเลยมาเลยเฮ้ย วู้เจ้าแมงมุม โอ้โหตอนกลางคืนนี่คือแบบน่ากลัวน่ากลัวนะ แต่ตอนกลางคืนมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเก็บไอ้นี่ไอ้เจ้าระเบิดไอ้เจ้าไข่ระเบิด เฮ้ยเจ้าไข่ระเบิดเฮ้ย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  มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ รอบที่3ไอ้รอบที่2โอเคเราไม่ควรไปยุ่งกับไอ้ตัวระเบิดเลยนะ โอ้โหระเบิดแรงมากอ่ะกูนึกว่าแบบจะโดน damage ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนี่แบบหายเลยทั้งที่มีชุดหนังอะมาอีกแล้วหลุมที่2โอ้โห โลกใบนี้มันช่างอยู่ยากจริงเลยครั้งแรกมักจะยากเสมอครั้งต่อไปก็ยากเช่นกันนะตัดไม้ก่อนนะเราจะต้องมีทรัพยากรให้ได้มากที่สุดแล้วก็ เนื้อก็น่าจะโอเคแหละใครที่มีอะไรแบบแนะนำเกี่ยวกับเกมนี้นะสามารถคอมเมนต์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าแนะนำ <laughs> ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า ค้าเป็นอันนี้ใช้อันนี้ระวังไอ้ตัวนี้อะไรอย่างงี้นะสามารถแนะนำมาได้ซึ่งผมเองไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างจะเจออะไรบ้างในการเล่นชีวิตรอด อย่างน้อยๆตอนนี้ได้รู้แล้วก็คือระเบิดมันแรงมากนะ <laughs> แรงสุดๆแล้วก็ใครที่ชื่นชอบกับการเล่นโปรเจกต์นี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดแชร์คลิปนี้ก็ด้วยนะกดไลค์กันด้วยนะครับก็ถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆก็เดี๋ยวจะเล่นต่อไปกันยาวๆนะครับก็จะลงบ่อยๆเลยนะ ช่วงนี้ขยันกลับมาทำคลิป อ้าวพังแล้วไม่เป็นไรขอใช้มือก่อนแล้วกัน กล่องอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะเอากล่องไว้ตรงนี้แล้วกันเป็นไว้สำหรับเก็บของอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยแยกเป็นสัดส่วนอีกทีหนึ่ง ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะตั้งชื่อบ้านว่าอะไรดี โดนหลุมโดนอะไรสักขนาดนี้งั้นก็เป็นว่าผมอยากจะให้ ช่วยตั้งชื่อบ้านให้ผมนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาได้เลยแล้วเดี๋ยวผมเห็นชื่อบ้านหลังไหนแบบชื่อไหนน่าสนใจผมจะมาตั้งเป็นชื่อบ้านเลยนะ เอาแบบให้มันดูมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะแบบสั้นๆได้ใจความนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปักชื่อบ้านตรงนี้ โอเคตอนนี้เราก็ ถึงเวลาสมควรแล้วแหละนะกับ การเล่น Miniworld Survival นั่นเองนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับการเล่น Miniworld Survival แบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน EP ครั้งต่อไปกับการผจญภัยของเรา Miniworld Survival นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปละ